สวัสดีค่ะ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักและคิดฮอดคิดถึงคือเก่า ขณะนี้เดินทางไปทำงานค่ะ สององศา สององศาตอนนี้เลย ขนาดนั่งอยู่ในรถเด้อนี่ หนาวแฮง ถ้าลบศูนย์ก็คือน้ำแข็งเป็นน้ำแข็ง ถ้าฝนตกลงมาก็เป็นหิมะตก สององศา ไฮ เปิดแอร์ฮ้อน เปิด hot air เขาเอิ้น hot air แอร์ร้อน กะซั้นมันหนาวแรง ไปเรื่อยๆค่ะ วันอังคาร อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ อู้ ใกล้มื้อใกล้วันแล้วตอนนี้ ใกล้มื้อใกล้วันแล้ว ซ้ายมือไปประเทศเยอรมัน ขวามือไปฮอลแลนด์ มันเป็นชายแดนนะนะ เป็นเขตชายแดน เดินทางไปด้วยกันนะคะ ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วล่ะ อีกจักหน่อยก็ฮอด น้ำ น้ำแข็งบนยอดหญ้าเห็นบ่ หญ้า โอ้ย น้ำแข็ง ต้นหญ้าก็แข็งเห็นบ่ น่ะ บางต้นบางกลุ่มบางที่มันก็จะเป็นขาวๆ เป็นน้ำแข็ง ที่เขาเอิ้นว่าแม่คะนิ้ง แม่คะนิ้งนั่นแหละ แต่ก่อนนี่ไปเชียงราย ไปเที่ยวเชียงราย ไปเดือนธันวา พอลงรถทัวร์นะ ขึ้นรถทัวร์จากกรุงเทพไปลงเชียงราย พอเราลงรถทัวร์ปั๊บ สององศาจั่งซี้ล่ะ เห็นเขาเจ้านั่งผิงไฟ นั่งผิงไฟอยู่ อั่น บขส. รถแท็กซี่ รถสามล้อ รถอิหยังเขาเจ้าก่อไฟแล้วก็ผิงไฟกัน ข้อยก็ว่าเอ้า มันหนาวแรงปานนั้นบ่ พอลงจากรถทัวร์ปั๊บ โอ้ย หนาวอีหลี สององศาเนาะ พอดีข้อยเอาเสื้อแขนยาวไปนำ เสื้อกันหนาวติดจากกระเป๋าไปด้วย ที่แรกว่าจะเอาไปแจก ว่าจะเอาเสื้อกันหนาวไปแจก เปิดประตูลงไปแล้วว้ายหนาว หนาวก็ได้ขนออกมาใส่นั่นตั่ว ขนมาแจกผู้ที่ไปนำกันนั่นล่ะ แจกเขาเจ้าแล้วก็ใส่ ว่าซั้นโอ๊ย หนีหนาวไปเจอหนาว หนีหนาวจากเมืองนอกก็ไปเจอหนาวที่เมืองไทย แม่คะนิ้งนะคะ แม่คะนิ้ง ข้อยมาทางลัดเดะนี่ อืม ทางบ่ลัดไปทางพู้นน่ะ มัน รถอันนั้นหลายโพด รถส่งสินค้ามันหลายแล้วเขาขับช้าช้า ก็เลยมาใช้เส้นทางทางลัด ทางลัดสมัยแต่กี้มาประจำทางนี้ ตั้งแต่เขาบ่ทันได้สร้างถนนทางนั้น ทางนี้คือเส้นทางเที่ยว เที่ยวไปเที่ยวมา ทางลัดทางน้อย ทางบ่ลัดพู้นรถติดเห็นบ่ ทางนั้นก็เป็นทางด่วนมาจากเยอรมัน มาจากฝั่งเยอรมันเขามาทางนั้น เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย See you again tomorrow Doei doei tot volgende keer สำบายดีพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ใกล้สิถึงที่ทำงานแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อุ้ย รถสิบล้อมาคันใดได้ไปก่อน
Ah, fucking klootzak.
<laughs> ได้ไปก่อน เขาได้ไปก่อน
Praat.
บ๊ายบาย